สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THTTV Today จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 10 อันดับอำเภอที่เจริญที่สุดในจังหวัดปัตตานี แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ อำเภอที่เจริญที่สุดในปัตตานีปี 2020 จากการรวบรวมสถิติตัวชี้วัดมีดังนี้ ความเป็นเมือง เศรษฐกิจ งบประมาณ การเงิน ขนส่งในเมือง การศึกษา การแพทย์ การปกครอง ความบันเทิง การค้า อันดับที่ 10 มีคะแนนเท่ากัน 3 อำเภอ เริ่มจากอำเภอไม้แก่นกันก่อนนะครับ อำเภอไม้แก่น เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดปัตตานีอำเภอไม้แก่นตั้งอยู่ริมชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงใต้สุดของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอสายบุรีและอ่าวไทย ทิศตะวันออกติดต่อกับอ่าวไทย ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเมืองนราธิวาสและอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสและอำเภอสายบุรี การปกครองของอำเภอไม้แก่นมี 4 ตำบล 17 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 55.201 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 12,940 คนนะครับ อันดับที่ 10 ร่วม อำเภอกะพ้อ อำเภอกะพ้อเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดปัตตานี อำเภอกะพ้อตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัด ห่างจากอำเภอเมืองปัตตานี 68 กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอทุ่งยางแดงและอำเภอสายบุรี ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอรามันจังหวัดยะลา ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอรามันจังหวัดยะลาและอำเภอทุ่งยางแดง การปกครองของอำเภอกะพ้อมี 3 ตำบล 27 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 93.814 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 18,917 คน อันดับที่ 10 ร่วมอำเภอปะนาเระ อำเภอปะนาเระเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดปัตตานี ประชากรแต่งกายตามแบบของประชากรมาลายู มีประเพณี วัฒนธรรมตามแบบอิสลาม พูดภาษามาลายูและภาษาถิ่นใต้เจ๊เห อำเภอปานาเระตั้งอยู่ริมชายฝั่งทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอ่าวไทย ทิศตะวันออกติดต่อกับอ่าวไทย ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอสายบุรีและอำเภอมายอ ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอยะหริ่ง การปกครองของอำเภอปานาเระมี 10 ตำบล 53 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 144.1 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 47,183 คน อันดับที่ 7 อำเภอมายอ อำเภอมายอเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดปัตตานี อำเภอมายอตั้งอยู่ทางตอนกลางของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอยะหริ่ง ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอปานาเระ อำเภอสายบุรี และอำเภอทุ่งยางแดง ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอทุ่งยางแดงและอำเภอยะรัง ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอยะรัง อำเภอมายอ แบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 13 ตำบล 59 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 216.1 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 60,946 คน อันดับที่ 6 อำเภอหนองจิก อำเภอหนองจิกเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดปัตตานี อำเภอหนองจิกตั้งอยู่ริมชายฝั่งทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอ่าวไทย ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอเมืองปัตตานีและอำเภอยะรัง ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอยะรัง อำเภอแม่ลาน และอำเภอโคกโพ ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอเทพา จังหวัดสงขลา อำเภอหนองจิกแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 12 ตำบล 74 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 231.5 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 81,739 คน อันดับที่ 5 อำเภอโคกโพ อำเภอโคกโพเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดปัตตานี อำเภอโคกโพตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอหนองจิก ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอแม่ลาน ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา และอำเภอสะบ้ายอ จังหวัดสงขลา ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอสะบ้ายอและอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา อำเภอโคกโพแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 12 ตำบล 82 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 339.4 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 68,668 คน อันดับที่ 4 อำเภอยะรัง อำเภอยะรังเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดปัตตานี อำเภอยะรังตั้งอยู่ทางตอนกลางของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอเมืองปัตตานี ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอยะริง อำเภอมายอ และอำเภอทุ่งยางแดง ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอรามัน และอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา อำเภอแม่ลาน และอำเภอหนองจิก อำเภอยะรัง แบ่งเขตพื้นที่การปกครองออกเป็น 12 ตำบล 72 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 184.0 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 94,777 คน อันดับที่ 3 อำเภอยะริง อำเภอยะริงเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดปัตตานี อำเภอยะริงตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอ่าวไทย ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอปะนาเระ ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอมายอ ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอยะรัง อำเภอเมืองปัตตานี และอ่าวไทย อำเภอยะริง แบ่งเขตพื้นที่การปกครองออกเป็น 18 ตำบล 81 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 196.8 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 89,651 คน อันดับที่ 2 อำเภอสายบุรี อำเภอสายบุรีเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดปัตตานี ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยมุสลิม มีขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นของตนเอง มีความหลากหลายทางด้านภาษา อำเภอสายบุรีตั้งอยู่ริมชายฝั่งทางทิศตะวันออกของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอปานาเระ ทิศตะวันออกติดต่อกับอ่าวไทย ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอไม้แก่น อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส และอำเภอกระเพาะ ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอกระเพาะ อำเภอทุ่งยางแดง และอำเภอมายอ อำเภอสายบุรีแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 11 ตำบล 64 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 178.424 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 71,135 คน อันดับที่ 1 อำเภอเมืองปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานีเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานีตั้งอยู่ริมชายฝั่งทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอ่าวไทย ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอยะหริ่ง ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอยะรัง และอำเภอหนองจิก ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอหนองจิก อำเภอเมืองปัตตานีแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 13 ตำบล 66 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 96.869 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 137,688 คน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ 10 อันดับอำเภอที่เจริญที่สุดในจังหวัดปัตตานีที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ สุดท้ายฝากติดตามคลิปต่อๆไปของทางช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ทางช่องของเราด้วย ขอบคุณครับ